ช่วงนี้นะคะ ไทยเที่ยวไทยกำลังบูมเลยค่ะ คุณลูกค้าหารถดีๆ สักหนึ่งคันไปเที่ยวกันแล้วหรือยังคะ วันนี้ตุ้นจัดรถสปอร์ตคูเป้มาให้รับชมถึง สอง สี สอง สไตล์ ในราคาเพียงแค่ สอง ล้านต้นๆ เท่านั้น พร้อมแล้วหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วก็ let's go ไปกันเลยค่ะ มาเริ่มที่คันแรกกันเลยดีกว่านะคะ กับ Mercedes-Benz C สองห้าศูนย์ Coupe AMG สีดำสุดหรูคันนี้ค่ะ สีดำสุดหรูจะขับไปไหนก็หรูสุดๆนะคะ เพราะว่าสีดำคันนี้เป็นสีแบบ Obsidian Black ค่ะ มีความดำเงานะคะ หรูหราสง่างามมากๆ มาพร้อมกับชุดแต่ง AMG Sport Package รอบคันตัวท็อปสุดของรุ่น กระจังด้านหน้าเป็นแบบ Diamond Grille ไฟดีไซน์ใหม่นะคะ พร้อมระบบปฏิบัติการอย่าง Intelligent Light System ด้วยค่ะ ล้อ AMG ขนาด สิบเก้า นิ้วนะคะ จะเป็นลายแบบ Bi-Color ค่ะ สังเกตจะมีสีดำแล้วก็สลับกับสีเงินนะคะ ให้ความสวยมากๆ สำหรับ C สองห้าศูนย์ Coupe คันนี้นะคะ มาพร้อมกับรหัสตัวถัง ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า ค่ะ ซึ่งเป็นรหัสตัวถังที่จำหน่ายป้ายแดงอยู่ตอนนี้นั่นเองนะคะ C-Class ค่ะ มีความนุ่มนวลนะคะ พร้อมดีไซน์คูเป้ที่สวย ใครๆก็ชอบค่ะ ในราคาเพียงแค่ สอง ล้านกว่าๆ คุณก็สามารถขับ C-Class Coupe ได้แล้ว ที่สำคัญนะคะ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ จับคู่กับเกียร์แบบ เก้า สปีดเลยนะคะ สรีระด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นแบบคูเป้ สองบวกสอง ที่นั่งค่ะ ออปชั่นคันนี้ด้านนอกก็จัดเต็มนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบคัน หลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof นะคะ diffuser ปลายท่อคู่ของ AMG แล้วเดี๋ยวความสวยข้างในจะสวยแค่ไหนตูนจะพาไปดูเลยค่ะ และนี่เลยค่ะ ดีไซน์ภายในของ C-Class Coupe สองบวกสอง ที่นั่งนะคะ ตัวเบาะจะเป็นแบบ Bucket Seat ค่ะ ด้านหน้านะคะจะเป็นโทนสีดำค่ะ ดูแลรักษาง่ายนะคะ ตรงกลางค่ะจะเป็นตัวคาร์บอน Kevlar นะคะ เพิ่มความสปอร์ตหรูหราให้กับตัวรถคันนี้มากๆ เครื่องเสียงคันนี้นะคะ เป็นแบบ Burmester ค่ะคุณผู้ชม เป็นเครื่องเสียงระดับ high-end เลยนะคะ พวงมาลัย multifunction พร้อม paddle shift นะคะ ด้านหลังสามารถนั่งได้อีก สอง ที่เรียกได้ว่าไปเที่ยวกันจุใจหายห่วงกับรถคันนี้ ที่สำคัญคันนี้อย่างที่บอกไปแล้วค่ะ เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด เลขไมล์วิ่งมาอยู่ที่ สี่หมื่นสี่พัน กิโล กับราคาที่ BENZ NK ตั้งไว้อยู่ที่ สองล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาท ถูกใจคันนี้แล้วหรือยังคะ มาต่อคันที่ สอง เลยนะคะกับ Mercedes-Benz C สองห้าศูนย์ Coupe AMG นะคะ คันนี้มาพร้อมกับสีบรอนซ์สุดสวยค่ะ ดูแลรักษาง่ายเหมาะกับหน้าฝนช่วงนี้มาก ๆ เลยนะคะ คันนี้มาเป็นตัวท็อปสุดเหมือนกันค่ะคุณผู้ชม ดีไซน์ด้านหน้าก็จะเป็นชุดแต่ง AMG นะคะ กระจังหน้า Diamond Grille ล้อ AMG Multi Spoke ขนาด สิบเก้า นิ้วนะคะ ไฟหน้าเป็นแบบระบบ Intelligent Light System นะคะ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบคัน หลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof แล้วก็มีระบบ Keyless Go Package ด้วยนะคะสำหรับใครนะคะสนใจรถคันนี้นะคะ ต้องรีบสแกน คิว อาร์ Code มาสอบถามเจ้าที่ฝ่ายขายแล้วนะคะ และไฮไลท์อีกหนึ่งอย่างของรถคันนี้นะคะ นั่นก็คือเลขไมล์ของเขาค่ะ เพียงแค่ สามหมื่นแปดพัน กิโลเท่านั้นนะคะ มิน่าล่ะคะภายในถึงสวยเนี้ยบเหมือนใหม่ เดี๋ยวเรามาดูออปชันภายในเลยดีกว่าค่ะว่ามีอะไรบ้าง เริ่มจากเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะ สามารถบันทึกตำแหน่งที่นั่งได้ สาม ที่ด้วยกัน จอ audio ขนาด ยี่สิบ นะคะ พวงมาลัย multifunction พร้อมกับระบบการขับเคลื่อน Dynamic Select ที่สามารถปรับได้ถึง ห้า โหมด ไม่ว่าจะเป็นในโหมด Eco โหมด Comfort โหมด Sport Sport Plus แล้วก็โหมด Individual ค่ะ คอนโซลตรงกลางนะคะ จะเป็นลายไม้สีดำให้ความเรียบหรูคลาสสิก รับกับตัวนาฬิกาที่เป็นแบบอนาล็อกได้แบบลงตัว ตัวเบาะเป็นแบบสปอร์ตค่ะ สองบวกสอง ที่นั่งนะคะได้ว่าอรรถรสการขับขี่ของ C Coupe เนี่ยต้องยกนิ้วให้ใครได้ขับนะคะ มีหลงรักแน่นอน คันนี้นะคะ นอกจากเลขไมล์ที่น้อยแล้วนะคะ ปีก็ยังใหม่ค่ะ เป็นรถปี สองพันสิบหก ราคาฟังดีๆนะคะคุณผู้ชม เพียงแค่ สองล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้น กับรถปี สองพันสิบหก เลขไมล์วิ่งมาเพียงแค่ สามหมื่นแปดพัน กิโลเท่านั้นค่ะ และทั้งสองคันนี้นะคะ ก็มีความสวยที่แตกต่างกันค่ะ ใครชอบสีดำนะคะ ที่เป็นรถตัวใหม่เกียร์ เก้า สปีดกับราคา สองล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทต้องรีบแล้วค่ะ ส่วนอีกคันนะคะ สีบรอนซ์ราคาสุดประหยัดเพียงแค่ สองล้านสามแสนเก้าหมื่น บาท คุณก็ได้ขับ C-Class Coupe แล้วต้องรีบเลยนะคะ เพราะว่าเดือนหน้าหยุดยาวเราจะได้มีรถสวยๆไปเที่ยวกันค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ จะซื้อรถเบนซ์มือสองทุกครั้ง ต้องมีศูนย์บริการหลังการขายเท่านั้นนะคะ วันนี้การ์ตูนต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ ไปเที่ยวกันค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะคะ